สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดามาหาเก็บเห็ดนะคะ เลิกงานแล้วก็มาหาเก็บเห็ดค่ะเราไปเก็บเห็ดกันค่ะทุกคน มีเห็ดออกข้างทางด้วยค่ะทุกคน ฮะ วินี่ค่ะเห็ดอุ้ยทุกคน เห็ดเยอะมาก นี่อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 11ค่ะทุกคนป๊าป๊าว้ายเห็ดเห็ดสุดยอดเลย อ่อนๆนะเนี่ย เห็ดข้างทาง อุ้ยนี่ นี่อุ้ย
I can take.
กำลังออก นี่ นี่จ้ะทุกคน โอ้ยดอกใหญ่มากเหรออุ้ยกำลังสวยนะเนี่ยอุ้ย นี่
<laughs> นี่
เฮ้ยกำลังดีเลยเนาะ ว้าว นี่ อุ้ยแมลง ตกใจแมลง นี่ทุกคน คุณตัดขามันด้วย
This is old.
นี่ สุดยอด ไม่แก่ค่ะทุกคน ว้าว อุ้ย สุดยอดเห็ดค่ะ อุ้ย นี่ ยังไม่แก่เลย One more เนี่ย นี่ โอ้ แต่อันนี้แก่แล้ว อันนี้ได้ไหม มีแมลงด้วย You can take ได้ไหม นี่ โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มา มา เห็ดกลุ่มเดียวข้างทางเต็มตะกร้าเลยค่ะ
This old.
Old ใช่ไหม ไม่เอา ไปต่อกันค่ะทุกคน นี่ อุ้ย นี่เห็ด เห็ด แต่มันแก่แล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่
This okay.
ได้ไหม ตัวนั้นได้ไหม ก็ได้อยู่นะ
Ja.
นิดหน่อยนะ นี่ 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 นี่
Ja, but old, Schatzi.
Old ไหม ได้ ได้ ที่รัก
No, no.
อู้ เสียดายนี่พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันนี่ เฮีย เต็มเลยนี่ นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ อู้ เสียดายมันเฒ่าแล้วแม่ มาบ่ทันจ้า นี่ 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 ได้ไหม
Das ist sauber.
แก่เหรอ
Ja.
อ๋อ ไปดูกันต่อจ้า โอ้ เสียดายเห็ด
ไม่
เห็ดอะไรไม่รู้ เยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ แต่บัดแก่แล้วแหละ เห็ดผึ้งไหม
ผึ้งบัดแก่แล้ว
เห็ดผึ้งแก่แล้ว โอ้ย เสียดายเด้ นี่ แก่แล้ว นี่จ้าทุกคน เห็นนี่แล้วจ้า เห็ด นี่ เห็ดผึ้ง นี่อีกอันหนึ่งจ้ะ อุ้ย แก่แล้วเหรอ โอ้ย เสียดายเด้ แต่ขามันยังได้อยู่นะ ขามันอะ อุ้ย ขายังแข็งอยู่เลยจ้ะทุกคน ไปลุ้นกันต่อจ้า อันนี้แก่แล้วไม่เอาจ้า นี่จ้าทุกคน สวยๆ จ้า นี่ หนึ่งดอก โอ้ย ชัดสิ อุ้ย เยอะๆ เฮีย อีกดอกหนึ่งจ้า อันนี้ โอ้ย แมลง อีกดอกหนึ่งจ้า ชัด next to you have big size. นั่น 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 นั่นสองตัว Yes, and here one more. In your back นะ เดี๋ยวขา your leg. นี่จ้า นี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่มาก อุ้ย นั่น นั่นอีกดอกหนึ่งนั่น โอ้ นี่ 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 โอ้ย I not believe.
โอ้ยเห็ดใหญ่มาก นี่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 โอ้เดี๋ยว I take this. I have one more there. นี่ โอ้ยบัดอันนี้แก่ค่ะทุกคน
ไม่
อันนี้แก่ <laughs> อันนี้ไม่เอาแก่ Here, next to you also have. อุ้ยนี่ทุกคนเห็ดอะไรใหญ่สวยงามมากเลยจ้ะ นี่เนี่ยยกขาน่ะ
No, that is this this not this old.
เหรอ โอนเหรอแก่แล้ว ที่นู่นอยู่เดินยัง
เดินแล้ว
เดินเดินแล้วไปตรงนั้นไหมปะ
ฮะ
น่ะเนี่ยอภิสิทธิ์แดนะ
I think only here.
Only here นะ
Enough.
Enough today นะโอ้ยหนูยังไม่ตัดขาเลยตัดขาก่อนไหมตรงนั้นนะยังไม่เดิน
There.
Yes, I
Okay, I look now.
Yeah, I just come down. I not look. You look till last นะ till finish. ตัดขาก่อนค่ะทุกคน นี่ โอ้ยเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อจ้า อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน ก็ได้เห็ดคนละตะกร้ากับแฟนละค่ะ นี่ก็เห็ดผึ้งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้ง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปนัดดา Channel ด้วยนะคะทุกคน ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ได้เห็ดแล้วค่ะคนละตะกร้ากับแฟนค่ะฝากทุกคนกดติดตามให้ปนัดดาเลยนะคะทุกคน
Now we look opposite our home.
โอเค
We look to China.